ลุงหม่งท่าแต่
สาม
มือที่อ้ายยังจากไป จนว่ากินข้าวบ่ได้ หัวใจ โอบกอดเสียใจ ห่างๆหวังฝากชีวิตเธอ ไว้ สุดท้าย เหลือไว้ แค่คำลา ยังน้ำตาไหลอนุญาต เอาไว้ ความเจ็บอันเก่าแต่จางบ่หาย จาก
เคย
เคยอยู่ใช่ไหม
แล้วทำไมเป็นสาขาคุณกว้างมีสาขานี้
คนค่ะทีนี้เพื่อนไม่ทำแล้วก็เลยสาขานั้นได้ปิดไป
อืม อ๋อ
บาร์เบอร์ค่ะหนูเรียนกับสตาร์บาร์เบอร์
เออ อ๋อรู้จักกัน
ใช่
เรียนกับอาจารย์นิธิเหรอ
หนูเรียนกับเขาเลยใช่ค่ะเซ้งต่อแกอะไร
อ๋อเรียนกับ
อ
เงี้ยื
ม
แล้วก็เลยมาเปลี่ยนชื่อ
เขียนแล้วก็เดี๋ยวส่งไปอาจจะส่งพรุ่งนี้ไหมเช้าหรือว่าส่งวันนี้เลย
ตรงนี้เลย
โอเคส่งวันนี้เย็นๆ เดี๋ยว กับเราอย่างเงี้ยมันจะเขียนได้แต่เขาเป็นไม่ได้
ตรงกับคอนเซปต์ร้าน
ตรงกับคอนเซปต์ร้านอย่างเงี้ย นอนเฉยๆนอนเฉยๆ
กำลังเคลิ้มเลยเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยพังหมด โลพังหมดแล้วเว้ย มันไปเดียวไปไม่ได้ โอ้ยทำไมติดใจวะเนี่ยเฮ้ย
อ๋อไม่ต้อง
โอ้
คอนเซปต์ร้านนี้เหรอก็ อยากให้มันแปลกๆอะค่ะแหวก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 แนวอะเออคือยังไงก็ได้แบบดึงลูกค้าแบบเข้ามาก่อน
อืม อืม
แล้วก็ส่วนเรื่องฝีมือเรื่อง อ่า เขาจะติดฝีมือเราอะไรยังไงอะก็ให้ลูกค้าตัดสินใจอีกทีหนึ่ง
อืมหลังจากที่เปิดมาแล้วตั้งชื่อร้านแบบนี้แล้วอะ ลูกค้าเป็นยังไงบ้างเสียงตอบรับ
ก็เอาแรกๆก็ตามตรงเลยเขาก็มาเพราะช่างอะค่ะ
อืม
แล้วก็หลังๆไปเขาก็ เป็นลูกค้าประจำก็ น่าจะด้วย ฝีมือด้วย
อืม
<laughs> ค่ะ
ชื่อร้าน มันมายังไงครับ
ชื่อร้านเหรอ
อืม
ก็
ได้เลยครับได้เลย
อะไรเหรอ ก็คือ ก็อยากให้ลูกค้าแบบเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเข้ามาหาช่างก่อน
อืม
อืม
คือเราไปเรียนตัดผมมาโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ เริ่มต้น
ใช่ค่ะเมื่อก่อนทำผู้หญิง
อืม
ทำผู้หญิงประมาณ10 ปีแล้ว10 กว่าปีแล้วก็เลยอยากแบบหาแบบผู้ชายเสริมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยได้มาทำผู้ชาย
แตกต่างกันไหมครับระหว่างตัดผมชายตัดผมหญิง
ก็ต่างนะคะส่วนตัวก็ชอบทำผมผู้ชายเพราะว่าเขาตัดเดือนละครั้งแป๊บเดียวแป๊บแป๊บแป๊บเดียวเขาก็มาตัดละ
อืม ลูกค้ามีชม ช่างบ้างไหมครับว่า สวยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีชมค่ะ
อืม
<laughs> ชมว่าเออน่ารักอะไรเงี้ย
อืม
เทียบรายได้ระหว่างตัดผมชายตัดผมหญิงเป็นไงครับ
ผม มันก็ถ้าผมผู้หญิงมันก็ได้พวกเคมีพวกยืดพวกสีอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
ผู้ชายแล้วหลักๆมันก็ได้เยอะกว่าอยู่ค่ะ
อืม
มันแป๊บเดียวได้ตังค์
เริ่มต้น ผมชายนี้ตัดเท่าไหร่ครับ
100ค่ะ
ร้อยหนึ่ง
ใช่100ถ้าพวกวินเทจก็150
ฝากร้านเราหน่อยครับ
ค่ะ ก็ฝากร้านด้วยนะคะพิกัดอยู่หน้าตลาดบ้านกุดกว้างค่ะตัดผมนมโต search ใน Google Map ก็ได้ค่ะตัดผมนมโตก็จะถึงร้านเลย
เปิดบริการทุกวัน
ทุกวันค่ะ ถ้าวันไหนร้านปิดก็จะแจ้งทางเพจ แต่ปกติก็เปิดทุกวันค่ะ
คิวแน่นตลอดไหมครับ
ก็ไม่ค่อยค่ะ <laughs> ก็มีเยอะช่วงวันอาทิตย์อะไรเงี้ยถ้าวันธรรมดาก็ช่วงเย็นๆจะเยอะ ค่ะ
วันหนึ่งมีกี่คนคะ
วันหนึ่งเหรอ
อืม
ประมาณ20คนได้ค่ะ
อืม โอเคโอเคขอบคุณครับ